โอ้ยางแบนนะยางแบนยางแบน โอ้เร่งเลยคันนี้ ฮะ โอ้แรงมาก
อันนี้ไทยอีกรอบไม่ใช่ไหม
การบินไทยล้มละลาย
โอ้จะลมทำงานเลย
อ่ะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับคลิปนี้ก็ เอ่อ มาไถนาครับ คนหว่านข้าวสามคนครับ หว่านไม่ทันรถไถ รถไถเยอะกว่าคนหว่านอีก ไถมาวันนี้มาห้าคันครับ นี่ มาห้าคันเลยวันนี้ กูได้ก็ต้องกึ่เลยเนี่ย คนใหญ่นุ่งหนอเลย เป็นยังไงคาดไหมเบิร์กไหม
ใช้ไม่กลบรอยตัวเอง
ฮะ
คาดไม่กลบรอยตัวเอง
โจกหรอวะ ใครทำ
ที่บ้าบ้านไหนนก ไม่กลบรอยตัวเองอ่ะวิ่งตามรอยเกมอ่ะไม่กลบรอยเกมอ่ะ
อ๋อ ไม่กลบรอย
กลบแบบกลบไม่สนิทอ่ะตามไม่ถึงอ่ะขี้ไถมันสามไม่ถึงอ่ะ
เออเมื่อไอเจือน
ยี่พันแปดเอง
คราด
บอกให้ใส่ว่ายี่สิบสี่ไม่ใส่
คราด ทำไม
ครับอยู่เก้าศูนย์
สปริงยำเศร้านี่เหรอ จะเตี้ยมเศร้าครั้ง มันก็อ๋ออ๋อเป็นเอง
เวียนี่เตอเวีย แต่ตอนเองบอสในยาระเบิดเธอยืดอยู่นี้
น่ะ
ตอนเองบอสเลิงนู่นเจตตึง
นี่เหมือนไงบัดเวิร์งี้เนาะบัด
เด้งโน
บัดตอนปรึก
บอสเยียงฟ้ากระทา
ตอนงี้นี่
บอสตึง
เออจูเวิร์งี้เกลื่อนไม่บะกอลนี่ถอย
มา
ฮะ โรงทำไมเนี่ยโอ้ตีโอ้ยถ้าตะกี้กอลละ
รวคอนเทนต์ละบ้านเนาะ ในตะดาบาคลิปเขารออะไร
วงเล็บสีแดงกันนะ วงกลมสีแดงกันนะ
เหรอ
นี่
เหนื่อยไหม
ไม่
เหนื่อยไหม
สาวบ้านน้องร้านไม่แต่สวยๆไม่เหนื่อยแล้ว
นะ นุ่งสติงนำแข่งใส่ตัวตรงหน้า น้ำแต่องเอ็ม
กูมุโบรลง
ฮะ
เตียตอนเอ็มจู
ยศมองยน ยศมองจนเลย
ฮะ
ไม่ตอน
พี่ยศไปไทยเลย
ไอตอนเราไทยตรงนั้นเขามุโบร
เรียน
เขามุกรอจนห้อย
จนเนาะ
เรียน
ตะลุ่มเลย
ห้วยดักกระบาลกิน
เจ้าตอนเทรสเบิร์มฮอนนี่
ต
มือตัวจะมองหลังมองหลังเป็นจินนะ
ี ธรรมดาหนู เอง
ฮะ
เราเขาดิเขาดาวเราดินหนู
นี่ละมือจ่อยนะ
ยัง
ฮะ
นี่อยากกินข้าวรสกินแล้วมือกินไม่คำคุณของจะไปเนี่ย
เออไอ้บางสุดโน
รอรอหัวเราะอ่ะ
ซอชัดเงิน
เงี้ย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 
เย
รถรถี่ดำกี่คันนะหกเจ็ดคัน
ย
บุรีรัมย์โซล่า
มารถดำมาจอดจำนะเอ้ยเศษเนอะเล็กเหลือแต่มือเนอะ
ท่อไม้เสียงไม่ค่อยออก แต่คน ที่เขาฟังนะคนที่ขับอ่ะเหมือนเสียงไม่ออก แต่คนที่อยู่รอบๆอ่ะก็ว่าเสียงดังมาก
ของใครนะ
นะ
ท่อใคร
ไหน
แค่นั้นอ่ะ
ท่อช่างอีก
ฮะ
ท่อช่างอีก
นี่ นึกว่าท่อเสีย
นะ ไหน
หมู
ของผมเลยผมซื้อแล้วเนาะ
ซื้อแล้วนี่
ใช่ ฮะ พันหนึ่ง ราคาช่าง
รวมรวมค่าติดตั้ง
อืมใช่นี่ต้องของละเมอเจยนี่ นี่มันนิ้วบุญใบนิ้วกันละ
สามสาม
สามถ้วน ไม่ก็ลืมลืมมันเนาะ
ยี่ตัวมือค่ะที่มาเลยยังมาติดตึ๊บติ้งเนี่ย
เอง
เหนื่อยเนาะ
เบียร์นี่เด้อ
ฮะ
แม่ออกลืม
ไอไอไอเลทที่มันกินได้เฮ้ยเวียนของเลื่อนลื่น
มันผ่านความร้อน
ยังกับผ่านความร้อนมา
อ๋อ
ยังกับผ่านความร้อนมา
นี่ก็เห็นไหมมันก็ดูไอ้ไอ้นี่วะเนาะ ตั้งนานไม่เหลือง
ยังกับผ่านความร้อนมา
เนี่ยผมพูดอ่ะ
อืมทำไมเรื่องเถอะปัดมันซะเลยเนาะ
เขาไปปัด
แต่มันก็ไม่ได้เหลืองมากไงเท่านี้
เหลืองเขาจะมีเหลืองเรื่องกว่านี้อีกใช่
อ่ะ ซื้อ เครื่องดื่มมากินหน่อย โดยมหามหายศละเมอจอย อ่ะผู้ใหญ่บ้านรินให้หน่อยแล้วเดี๋ยวจะได้ทำงานต่อแล้ว ฝนมันจะตกแล้ว
ไปผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
ริน
ช่วยยอ
นะช่วยเลย
อืม
อ๋ออะไร ครับ
เธอเตี้ยใหญ่
เจง
ดาซองมาประเทศตะบัด
เจง
เริ่มช่วยให้ตะเกลื่อน
ความโอ้ยโอ้ยเออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผมเยอะกว่าผู้ช่วย
เออใหญ่มันมาเยอะกว่าอยู่แล้ว จองเลยหัวจะลึก
อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มงานแล้ว ไปละเมอจุย
เออขนาดหนูหมาก็รถกินตัวหนูมา
อ๋อโน้บองไรอัน ว้า ตอนนี้ลุงก็หว่านข้าวเสร็จแล้วครับ ก็เริ่มทำงาน เออเอา เอาเลย <laughs> เออเอา เอามือถ้าทันดาเกซูเออถอยระเลย เอาไปไรกัน โอ้ เจเกม อ่ะมาดูคราดละเมอจอย โอ้ดินร้อนมาก โอ้นะยืนไม่ได้เลยร้อนมากเลย โอ้คราดนี่สวยมากเลยเนี่ย ว้า โอ้สามสองแรงมาก เสเบียครับเสเบีย วันนี้ข้ามมาถิ่นเสเบียนะวันนี้นะ โอ้สามสองแรงมาก มองไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่นเลยครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะเริ่มทำงานแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะ ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ